บางครั้งเนี่ยมันช่วยอะไรเราได้หลายอย่างมาก จะเป็นอาชีพก็ได้หรือจะเป็นเพื่อนแก้เหงาก็ได้ ศิลปะเนี่ย มันให้อะไรเยอะแยะ ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นยังไงมันก็เป็นสิ่งนั้นนั่นแหละแล้วแต่ว่าคุณจะนิยามมันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่าศิลปะเนี่ย มันให้อะไรกับคนดูสร้างสรรค์สังคมแล้วก็จะลงจิตใจคนดู เหมือนกับครั้งหนึ่งที่ผมเคยรู้สึกว่า เราคงทำงานศิลปะไม่ได้หรอกเพราะผมรู้สึกไปเองผมคิดไปเองหมดเลยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะพอผมเดินกลับมา ผมไม่ได้คิดเลยว่าจะกลับมาทำนะแต่พอได้ทำกลับมาเออรู้สึกมันมีความสุขเราได้เป็นตัวของตัวเองได้อยู่ในโลกของตัวเองแล้วก็มีคนยอมรับเราด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านั้นอ่ะศิลปะทั้งนั้นเลยนะฮะ ทำเอาเรื่องก็ได้ทำเอาเล่นก็ได้ตอนแรกก็ไม่ได้คิดนะครับว่าจะทำเป็นอาชีพเป็นศิลปินแต่สุดท้ายด้วย เสน่ห์อะไรบางอย่างของมันได้นำเสนอความคิด ได้มีเพื่อนได้มีคนที่เขา ชื่นชมเราเนี่ย มันมันรู้สึกรู้สึกดีจริงๆอะครับ ศิลปะเนี่ยมันดีกว่าที่คิดเอาไว้จริงๆ ผมได้รวบรวมประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยที่ผมเคยเดินทางไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่วัยเด็กวัยเรียนวัยมหาวิทยาลัยยันโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยผมนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ย มาทำเป็นงานศิลปะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องเล่าในวัยเด็กเทพนิยายหรือแม้แต่ความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับร้านสัก ประสบการณ์ต่างๆที่ผมได้รับมาเนี่ย ผมทำมันเอามันเข้ามาใส่ผสมผสานกันจนมันเป็นงานศิลปะ ที่มีลักษณะของผมที่ผมเรียกมันว่า Dark Duo โดยการใช้ความเป็น Old School การศึกษาจากงานศิลปินรุ่นเก่าๆนำข้อมูลเหล่านั้นมาผสมผสานกับ ประสบการณ์ของเรารูปแบบต่างๆที่เราได้สัมผัสมาไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของรอยสักที่มันให้ความหมายต่างๆเช่น ความหมายของรอยสักที่มันมีความหมายของกะโหลกที่มีดาบเสียบมันแสดงถึงการ อาฆาตจะแก้แค้นมันเป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่มหรือการสักบนตัวทำให้เกิดความมั่นใจเพื่อที่จะปกปิด ความอ่อนแอและความเปราะบางในจิตใจของคนเรา สร้างสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาเป็นเกราะกำบัง หรือจะเป็นเรื่องของ งานที่เป็นลักษณะที่เป็นเรื่องของปีศาจตัวเล็กๆตัวน้อยๆ จริงๆแล้วผมอยากจะสะท้อนความเป็นตัวตนของผมหรือเป็นการสะท้อน ความคิดจิตใจของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเพียงแต่ผมจะบอกว่าความ เลวความดีเนี่ย มันไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายแค่มันอาจจะอยู่กันด้านตรงข้ามมันเป็นความประสานกลมกลืนเพราะมันมีดีต้องมีเลวมีมืดต้องมีสว่างมันก็เปรียบเสมือนว่า ความชั่วหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันช่วยสนับสนุนความดีถ้ามันไม่มีความชั่วความดีมันก็ไม่เลิศเลอถ้ามันไม่มีความมืดความสว่างมันก็ไม่สุขใส ผมอยากให้คนเนี่ยได้เข้าใจว่าความชั่วหรือสิ่งต่างๆหรือความไม่ดีของคนเราเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆแต่บางครั้งเนี่ยสภาพรอบข้างของเราเนี่ย คนมักจะตัดสินคนมักมักตัดสินคนแค่การทำผิดแค่ครั้งเดียวก็เลยทำให้รู้สึกว่าผมอยากจะสะท้อนตรงนั้นออกมาว่าคนเราเวลามันทำอะไรไม่ดีเนี่ยมันนิดเดียวอะแต่ไอ้เรื่องที่มันไม่ดีเนี่ยเวลาถูกตีความไปเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันชัดเจนมากไปทำลายสิ่งที่เขาดีๆหมดเลยซึ่งบางครั้งเนี่ยทำให้เราอาจจะสูญเสียคนดีๆไปหรือพลาดโอกาสบางอย่างในชีวิตดีๆไปเรื่องการทำงานบางครั้งเนี่ยผมก็ได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวความผูกพัน ต่างๆสิ่งเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจได้ทั้งนั้นนะครับแล้วก็ทำออกมาแล้วก็ผสมผสานกับ สิ่งที่เราชอบก็คือ art nouveau หรือรอยสักหรือเทพนิยายความเป็นแฟนตาซีเรานำมาผสมผสานกันทำให้เกิดความรู้สึกว่างานของผมเนี่ยดูแล้วมันไม่ได้มีอะไรดูยากแค่เห็นเป็นรูปแบบสวยงาม แล้วก็เรื่องคนใกล้ตัวเรื่องอะไรพวกอย่างเงี้ยมันก็จะเข้าใจง่ายเพราะว่าคนทั่วไปเห็นก็เห็นคนก็อ่ะเราก็ดูง่ายแล้วว่างานออกมาเนี่ยมันจะรู้สึกว่า เป็นคนนะมันเขียนอย่างนี้แล้วอ่ะมันสวยดีนะมันง่ายๆครับงานจึงค่อนข้างออกมาเป็นลักษณะที่เป็นแฟนตาซี สีที่สวยชวนฝันดูง่าย ส่วนเรื่องการใช้เทคนิคผมก็ไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรมากมายก็เป็นการวาดแบบธรรมดาธรรมดาเพื่อให้มันง่ายต่อความเข้าใจงานค่อนข้างออกไปลักษณะที่เป็นรูปธรรมเล่าเรื่องซะส่วนใหญ่ กึ่งๆออกจะเป็นภาพประกอบเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่งานเราออกมาเนี่ยเราใช้ความคิดสอดแทรกเข้าไปมันจึงเป็นที่มาที่ไปของงานศิลปะที่มัน visionary ที่ต้องจะใช้ตาดูแล้วก็เข้าใจในในเรื่องของการเห็นกันสื่อกันแบบตรงๆเลย ไม่ไม่ไม่ต้องแบบคิดเยอะนะครับเห็นเส้นสวยก็เส้นสวยเห็นสีสวยก็สวยเห็นรูปทรงสวยก็ตรงนั้นก็สวยวิธีขั้นตอนการทำงานนั้นน่ะ ผมจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับการศึกษาพวกงานศิลปะรุ่นเก่าๆที่เป็น Old Master แล้วก็ไปศึกษามาดูเทคนิคตรงนั้นมาแล้วก็เอาเทคนิคตรงนั้นน่ะมาดัดแปลงสร้างรูปแบบเฉพาะของเราเข้ามา โดยใช้สิ่งต่างๆเนี่ยที่เราได้สัมผัสมาหรือการใช้ข้อมูลในการทำงานเช่นการเปิดดูในอินเทอร์เน็ตก็ดีดูจากโทรศัพท์ที่เราได้รับสื่อข่าวสารต่างๆมาแต่เพียงแต่เราจะไม่บอกคนดูตรงๆเราจะบอกในลักษณะอ้อมๆอาจจะเป็นเรื่องที่มัน คนดูอาจจะรู้สึกไปเองซึ่งบางครั้งศิลปินสื่อสารออกมาเนี่ยศิลปินอาจจะอินกับสิ่งที่สื่อสารแต่คนดูเนี่ยอาจจะกลับไปรู้สึกอย่างหนึ่งที่คล้ายๆกันซึ่งมันก็ไม่ผิดมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ทางสุนทรียะของผู้รับสารหรือผู้ดูศิลปะแต่ละคน